สวัสดีครับผมวันนี้มีรหัส PB มาขายนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยศ1ดาวนะครับผมปั๊มอีกหน่อยก็จะเป็น2ดาวแล้วนะครับผมตัวนี้ฉายาครบนะครับ ฉายาครบแล้วก็ปืนหลักปืนแรมีเพียบเลยนะครับผมปืนวันก็มีนะครับผม ตัวนี้เปิดราคาที่ 6,000 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า ปืนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ อันนี้นะครับผมแจ็คแฮมเมอร์นะครับตัวนี้ก็ปืนแรนะครับผม ได้ไปคือว่าคุ้มนะครับตัวนี้ นี่นะครับผมบาเลต อาวุธก็ประมาณนี้นะผมแล้วดูตัวละครนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไอเทมต่างๆ ตัวละคร เราดูศีรษะแล้วก็หน้ากากกันนะครับผมหน้ากากตัวนี้จะมีเยอะเลย เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมไอเทม ตัวนี้ปั๊มอีกหน่อยหนึ่งก็2ดาวแล้วนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่inbox แฟนเพจ Jump Hack นะครับกลางได้นะผมขอกลางดังๆนะครับ ขอบคุณครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับผม